สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรุใหม่บางขุนพรหม ดูลักษณะของพิมพ์ทรง ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ พระองค์นี้เป็นพระยุคปลายนะครับ จุดสังเกตที่เห็นได้ชัดก็คือ ฐานล่างสุดมีร่องยุบตัวเป็นแนวยาว ฐานสิงห์ เล็กปลายฐานเชิดขึ้นสองข้าง แล้วก็มีรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวานะครับ ส่วนเส้นบังคับพิมพ์ ด้านบนพอมองเห็น ด้านขวาเห็นนิดหน่อย ด้านซ้ายก็พอมองเห็น การตัดขอบก็ค่อนข้างจะชิดเส้นบังคับพิมพ์ พระองค์นี้ถือว่ามีธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมชัดเจน นั่นก็คือ เส้นสายต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พื้นผิว มีปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้น บางจุดก็เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน ส่วนด้านหลัง มีตาวัดใหม่อมรสปั๊มติด การพิจารณาดูพระสมเด็จที่มีอายุเกิน 150 ปี แล้วก็เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม จุดแรกที่จะต้องดู ก็คือธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ในเจดีย์บางขุนพรหม มีอากาศชื้นสูง มีน้ำในอากาศเยอะ กลางวันร้อน กลางคืนเย็น ดังนั้น สภาพแวดล้อมจึงทำให้องค์พระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูงมาก เส้นสายต่างๆล้วนแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูสังเกตดูเส้นซุ้มนะฮะ มีเว้า มีโค้ง มีคอด มีกิ่ว มีรอยปริรอยแยกทั่วทั้งเส้น ส่วนเส้นสายอื่นก็เช่นเดียวกัน ล้วนแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พื้นผิว ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีทั้งรูพุน มีทั้งปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้น บางจุดก็งอกเป็นลักษณะของผิวของกระเบน ส่วนขี้กรุ สำหรับพระองค์นี้ ขี้กรุจับติดค่อนข้างจะน้อย บ่งบอกว่าพระองค์นี้ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ห่างน้ำ ทำให้ผิวพรรณค่อนข้างจะสะอาด เป็นพระสมเด็จที่มีเส้นสายครบถ้วนสมบูรณ์ ผิวพรรณสะอาดสะอ้าน แต่ก็ยังมีเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหม นั่นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ด้านหลังเป็นหลังกระดาน มีเส้นสายที่มีความเก่า เส้นสายไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้ง มีบิดมีเบี้ยว ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของพระเก่า พระที่มีอายุถึงยุค ส่วนตาวัดใหม่อมรสถูกปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงิน เส้นสายค่อนข้างจะเรียบร้อย บ่งบอกว่าในขณะปั๊มเนื้อพระมีความแห้งสนิท พื้นผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมา มีความสูงความต่ำ ส่วนตามขอบ โดยเฉพาะด้านบนก็มีลักษณะของปูนงอก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ลักษณะของน้ำหมึก ลักษณะของตาวัดใหม่อมรสที่ปั๊มติด ไม่ได้เป็นตัวที่จะนำมาชี้ขาดว่าพระองค์ที่เราดูนั้นจะแท้หรือไม่แท้นะครับ จุดสำคัญที่สุดก็คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และก็ลักษณะของความเก่า และเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนั่นก็คือต้องมีขี้กรุบด้านข้างก็เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องดู ตามขอบจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น พระสมเด็จองค์นี้ตามขอบก็มีรอยปรีรอยแยกพอสมควร แล้วก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด ส่วนด้านในองค์พระก็มีความงดงามเส้นสายสมบูรณ์ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง เส้นสายต่างๆก็ยังครบถ้วน ไม่มีเส้นไหนที่ขาดที่แหว่ง ถือว่าเป็นพระที่มีสภาพสมบูรณ์ งดงามคลาสสิก ดูลักษณะของวงแขนก็วางเป็นธรรมชาติ ซอกแขนลึก ตรงหัวเข่าขวาเราเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายชัดเจน ฐานสิงห์ก็เล็กคมชัดตามตำรา ฐานล่างสุดมีร่องยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจน พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสองครอง ก็คือเป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกนำมาไว้ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ ภาพนี้เป็นภาพขอบด้านบนนะฮะถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อพระมีปูนงอกขึ้นมา มีความสูงความต่ำ และก็มีขี้โกะลงไปเกาะจับติด ถือว่าเป็นพระที่มีธรรมชาติที่ชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง เป็นภาพของใบหน้า เนื้อมีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ ถือว่าเป็นลักษณะของความเก่า พื้นผิวบริเวณรอบๆพระพักตร์เนื้อก็มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำชัดเจน อยู่ด้านนี้มีปูนงอกขึ้นมาเป็นเส้น พระเกศยาวไปแล้วก็จรดเส้นซุ้มด้านบน ส่วนเส้นซุ้มเส้นสายก็เป็นธรรมชาติ เนื้อมีความสูงความต่ำ มีขี้กุลงไปเกาะจับติดในพื้นที่ส่วนที่ต่ำ ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอก เราเห็นร่องรอยของเส้นสังกติชัดเจน เนื้อมีความสูงความต่ำ ซอกแขนค่อนข้างจะลึก ภาพนี้เป็นภาพวงแขน ซึ่งวางเป็นธรรมชาติ เส้นสายขยุกขยิก ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าท้อง สังเกตดูเนื้อในจริงๆจะเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร พื้นผิวส่วนนี้มีขี้กูดลงไปเกาะจับติด เนื้อมีการเซ็ตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ ตรงวงแขนก็เช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จยุคปลาย ภาพนี้เป็นภาพฐานวัวนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหนเส้นไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ ภาพนี้เป็นภาพฐานสิงห์นะฮะ ปลายฐานเชิดขึ้น ในบริเวณส่วนที่ลาดเอียงเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เส้นสายมีความพลิ้วขยุกขยิก ภาพนี้เป็นภาพปลายฐานสิงห์ฝั่งซ้าย เส้นสายเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติขององค์พระเป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกตนะครับ เพราะว่าพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ธรรมชาติจะเป็นตัวสร้างสรรค์ ในเรื่องของรูปลักษณ์ ในเรื่องของความเก่า ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพที่เป็นภาพฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งขวานะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีการเซตตัว ผิวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้ มีความสูงความต่ำแบบนี้ ต้องผ่านระยะเวลาที่นานมาก แล้วก็สภาพแวดล้อมจะต้องมีความชื้นสูงแบบเจดีย์บางขุนพรหม ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานฝั่งซ้าย ปลายฐานจะตัดตรงกว่าฝั่งขวา ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระถ่ายให้เห็นถึงเส้นซุ้ม แล้วก็บริเวณพื้นผิวนะฮะ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวา เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ เนื้อมีความสูงความต่ำ ผิวบริเวณนอกเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ด้านในก็เช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งซ้าย ตรงนี้เป็นลักษณะของขี้กรุ มีเศษไม้ใบหญ้า มีเศษถ่าน มีขี้ฝุ่นขี้ผงลงไปเกาะจับติด ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิวด้านใน เนื้อเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ภาพนี้เป็นภาพด้านซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นหัวไหล่ซ้าย ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ซึ่งมีปูนงอกขึ้นมา มีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระ เนื้อมีลักษณะเป็นผิวหางกระเบน ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระ ปูนงอกขึ้นมา มีทั้งเป็นเส้น แล้วก็งอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นก้อน ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ที่กุจับค่อนข้างจะเยอะกว่าด้านหน้า เนื้อด้านในขององค์พระจะมีสีขาวแบบนี้นะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ เนื้อจะมีการงอกของปูน มีความสูงความต่ำ มีรอยแหว่งรอยเว้าซึ่งเกิดจากธรรมชาติ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึง ตาวัดใหม่อมรสซึ่งปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงิน ปัจจุบันสีของน้ำหมึกกลายเป็นสีน้ำเงินม่วงนะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึง ปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึก สีสันก็เจือจางลง ผิวก็เป็นผิวที่มีความสูงความต่ำ ในอนาคตจะมีความสูงความต่ำมากกว่านี้ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ตลอดจนพื้นผิว จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของ เนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างสมเด็จ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า แสงไฟค่อนข้างจะสว่าง เนื้อหาที่เราดูเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด ซอกแขนค่อนข้างจะลึก วงแขนก็วางเป็นธรรมชาติ เส้นสายมีความพลิ้วเนื่องจาก ความเก่า ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นปลายพระบาทซ้าย เส้นของฐานบัวก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนฐานสิงห์ก็เช่นเดียวกัน เส้นสายมีความพลิ้ว ฐานล่างสุดก็มีผิวที่มีความสูงความต่ำ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีทุกจุดที่เราดู ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องนำมาพิจารณา ประเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องดูก่อนก็คือดูตามขอบ โดยเฉพาะขอบบน ส่วนมากจะมีปูนงอกขึ้นมา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เนื้อหาที่มีความสูงความต่ำแบบนี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ เมื่อเราดูตามขอบเสร็จก็ต้องดูตามพื้นผิว พระสมเด็จบางขุนพรหมควรจะมีความสูงความต่ำ หรือมีรอยปริรอยแยก หรือมีรูพุนรูเข็ม แล้วก็ต้องมีที่กูดลงไปกอดจับติด ตาวัดใหม่อมรสที่ปั๊มติดไว้ ถูกปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงิน ปัจจุบันกลายเป็นสีน้ำเงินม่วงนะครับ เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน เส้นสายของตาปั๊มค่อนข้างจะเรียบร้อย บ่งบอกว่าในขณะปั๊มพระสมเด็จองค์นี้มีความแห้งสนิท น้ำหมึกบางส่วนมีสีเข้ม ก็เป็นลักษณะของน้ำหมึกที่ปั๊มทับที่กรุนะครับ การพิจารณาพระสมเด็จถ้าเราเห็นความเก่า เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ซึ่งอาจจะมีมากมีน้อย ก็แล้วแต่พระที่องค์ที่เราดูนั้น จะเป็นพระสมเด็จอะไร อย่างเช่นเราดูพระสมเด็จบางขุนพรหม เราควรจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่มากกว่าพระสมเด็จพระระฆัง ความเป็นธรรมชาติของเส้นสายตามขอบ ถือว่าเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ลักษณะปลายงอนแบบนี้ก็เกิดจากปูนที่งอกขึ้นมา ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะหยดน้ำยาลงไป น้ำยาหยดลงไปแล้วก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็เริ่มจะขึ้นมา ถ้าเป็นพระสมเด็จที่ใหม่อายุไม่ถึงยุค หรือเป็นพระที่ไม่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ จะกระจายหายไป การเช็คอายุแคนไซต์ก็นำเอาคำพูดของครูบาอาจารย์โบราณ ที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เราก็ทำการ เช็คอายุแคนไซต์ ซึ่งเกิดจากปูนเปลือกหอยนะครับ ตอนนี้ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ อายุเก่าถึงยุค และก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ชัดเจน บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูด้านหน้ากันต่ออีกนิดหนึ่ง โดยการซูมเลนส์เข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน โดยเฉพาะพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม สังเกตดูเนื้อหานะฮะ มีความแกร่ง มีความสูงความต่ำ เส้นสายเป็นธรรมชาติ มีคิว มีกอด มีเว้า มีโค้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้าง มนุษย์ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นของฐานบัว เนื้อในจริงๆเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ภาพนี้เป็นภาพของ หน้าแข้งหัวเข่านะครับ ตรงนี้เป็นหัวเข่าขวา ถัดขึ้นไปก็เป็นลักษณะของวงแขน สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีความสูงความต่ำ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ทุกเส้นสายที่เราดู ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าอก เนื้อมีปูนงอกขึ้นมาเป็นก้อนเป็นเม็ด มีขี้กูดลงไปเกาะจับติดในส่วนที่ต่ำ ถัดขึ้นไปจะเป็นใบหน้านะฮะ ใบหน้าก็ชัดเจน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เห็นได้ชัด ลักษณะแบบนี้ไม่มีใครสามารถเถียงได้ว่าเป็นพระไง พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่มาฝากกรุบางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ พระพุทธคุณโดดเด่นเพราะว่าถูกปลุกเสก2 ครั้ง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ